อ่ะมาดูงานซ่อมโฟล์คลิฟต์กันบ้างนะครับ ที่นี่อยู่ที่หนองคาย ซี พี ซี ดี สามสิบ เอ็ม ห้าร้อย Side Shift เครื่องเชิงชาย ซี สี่สิบสอง โมเดล คิว หนึ่งสาม เค ทู ถ้า คิว หนึ่งสาม เนี่ยจะเป็นเครื่องอ่าหัวฉีดบอสนะครับ แต่ถ้าเป็น คิว สองสอง ก็จะเป็นหัวฉีดธรรมดาอ่า ซี สี่เก้าศูนย์ นะฮะ ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องไฟโชว์มีโค้ดและน้ำมันซึมออกจากเครื่อง โอเค เราก็ไม่รอช้าทีมงานเราก็วิ่งไปถึงหนองคายเลยนะครับผม แล้วก็ไปเช็คดูนะครับ แล้วก็เอาโค้ดเนี่ยจับดูว่ามันมีปัญหาอะไร อ่า สรุปว่ามีปัญหาคือต้องเปลี่ยนอ่าซีล ทำการเปลี่ยนซีลฝาครอบวาล์วและตรวจเช็ค อ่าไฟโค้ดก็เรื่องพวกฝาครอบวาล์วอะไรพวกนี้แหละครับ แล้วก็ทำการลบโค้ดออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบกลับให้กับลูกค้า อะไรทุกอย่างนี้ก็จะเป็นของของตัวเชิงชายเองเลยนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับ อ่า ก็ง่ายๆครับ รถโฟล์คลิฟต์รถ แฮนด์ลากพาเลทรถอะไรมีปัญหาถ้าซื้อกับทาง Multi-X เราเราบอกยังไงเราทำอย่างนั้นครับ มีประกันก็บอกมีประกันตัวไหนประกันเท่าไหร่เราบอกเคลียร์ชัดเจนอยู่ในใบเสนอราคาเลยครับ ไม่ ไม่ใส่ เป็นกำกวงและไม่ใส่เวอร์โอเวอร์เวอร์วังครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไม่ทำตามที่ใส่อยู่ดีนะฮะเราไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเราใส่ยังไงก็อย่างนั้นนะครับ แล้วเราก็ ก่อนซื้อก็คุยกันเคลียร์เข้าใจทุกอย่างครับ ลูกค้า อยากให้สบายใจทั้งสองฝ่ายซึ่งกันและกันครับ ซื้อซื้อของพวกนี้ซื้อไปใช้งาน เวลามีปัญหาต้องต้องตามได้นะครับ เพราะว่าซื้อของพวกนี้แล้วมีปัญหาแล้วตามช่างไม่ได้อะไรไม่ได้นี่มันก็ น่าน่าเจ็บใจนะครับผมยังไงก็ฝากรถโฟล์คลิฟท์ไว้ด้วยครับ ฝาก Multi-X ไว้ใน อ้อมใจด้วยครับ ถ้า ต้องการ ซื้ออะไรตัวไหนเกี่ยวกับพวกรถยก รถโฟล์คลิฟท์ กิ้ง กิ้งก้างหาพวกเรานิดนึงครับ ลองเทียบเสนอราคาก่อนได้ ถามได้หมดครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน แต่คุยกันก่อนถามกันก่อนได้หมดครับ ขอบคุณครับ